คนใบ้คนพิการ
รู้เวลาคนไหนเขามีข้าวแจกเราต้องออก บางทีก็นอนรอบ รอบนอกสวนลุมนะก็โรงพยาบาลจุฬาอย่างเงี้ยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมพฤกษิอนันต์ดีพร้อมหรือว่าตูมตามครับ
ดิฉันนฤมลโยงลำหรือว่าอ้อมค่ะ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวชีวิตจริงที่หลายคนเดินผ่านแต่แทบไม่เคยหยุดฟัง
ของผู้คนที่เรียกถนนว่าบ้านค่ะ
วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ
ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ มีผู้คนมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชีวิตในกรุงเทพที่ไม่มีบ้านให้อยู่อาศัย
มาเขินมาเขินยายละบาดนี้ เออหอ
คุณยายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เด็กๆมันนะพามาแบบทั้งเด็กทั้งเพื่อนนั่นแหละ
ค่ะ
ตัวเลขไม่เกี่ยวกัน
ก่อนหน้านี้คุณลุงทำอะไรมาบ้าง
อ๋อเมื่อก่อนลุงทำงานก็ทำงานเรามาช่วงช่วงลุงทำงานอยู่ในบริษัทหนึ่งนะว่า ชูประชาติ อันนี้มาช่วงวิกฤต น้ำท่วมปีห้าสี่ก็เราเราก็ อายุเราก็จะมากเลยเราก็มีการจับฉลากตัวเองก็จะโดนชื่อเราอะไรรุ่นเนี้ยแล้วเสี่ยงดวงว่าดวง
อืม
ก็โดนเราเราก็ได้ออกมา อยู่ปีห้าปีสามปีห้าสี่ การทำงาน
แล้วคุณลุงอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว
สิบกว่าปี
โอ้
ครั้งหนึ่ง ลุงเล็กเคยเป็นเพียงคนไร้บ้าน ผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ริมถนน ท่ามกลางสายตาผู้คนที่เดินผ่านไปมา โดยไม่เคยหันมอง แต่วันนี้ลุงเล็กได้ก้าวข้ามผ่านความยากลำบากนั้น ผันตัวเองมาเป็นผู้บริหารมูลนิธิคนไร้บ้านศูนย์วิทยุวัดหนูบางกอกน้อย เพื่อดูแลพี่น้องคนไร้บ้าน ที่เขาเองก็เคยยืนอยู่ตรงจุดนั้นมาก่อน ลุงเล็กรับผิดชอบดูแลฝ่ายอาคารและความเรียบร้อย เพื่อให้ที่นี่เป็นมากกว่าสถานพักพิง แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและความหวังใหม่ของทุกคน
คุณยายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ
เออยาย
ให้ใคร
มาจะที่ก็ เกิด ตรงนี้ ขอลุงดำมาอยู่
แช่ไว้ตั้งหลายวันแล้ว
มาอยู่ตรงนี้ยายก็ขายของอยู่
คุณยายมีโอกาสได้กลับไปบ้านเกิดเนี่ยครับอยากจะกลับ
ไป มันไปไปไปมามา
แต่ว่าอยู่ที่นี่เราสบายใจมากกว่าหรือเปล่า
อืมมันไปสบายใจ ในบ้านก็เหมือนกัน แต่มันทำมาหากินไม่ได้
อ๋อ
อืม
ก็เลยเลือกอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนี้ยายไม่สบายคือต้องผ่าตา นี่ผ่าแล้วค่ะ แล้วก็เหลืออีกข้างหนึ่ง
ท่ามกลางมุมหนึ่งของเมืองใหญ่ มีหญิงชราคนหนึ่งที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า ยายหลง ยายหลงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มากกว่าสามสิบปีแล้ว ครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นแม่ค้าขายของเล็ก
ปกติคุณยายเป็นคนที่ไหน
คนพะเยา
ๆยายหลงเป็นคนจังหวัดพะเยา
พะเยา
จริงๆ แล้วเธอเคยเดินทางไปๆ มาๆ ระหว่างบ้านเกิดกับกรุงเทพ แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะอยู่ที่นี่ เพราะความรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่คุ้นเคย สำหรับใครบางคน บ้านอาจหมายถึงที่อยู่ถาวร แต่สำหรับยายหลง ที่นี่คือที่ที่เธอรู้สึกอบอุ่นใจที่สุด คือบ้านที่เธอจะเลือกอยู่ต่อไป
ที่จะโอ้โหแปดร้อยยี่สิบนี่ มันหารสี่หารอะไรนะยูนิตสี่บาทแปดร้อยกว่าบอกโอ้ยทำไมคิดค่าไฟแพงจัง ก็มี
ลุงพรเทพ ชายชราจากจังหวัดราชบุรีที่เคยไร้ญาติพี่น้อง จนสุดท้ายได้มาอาศัยอยู่ที่มูลนิธิแห่งนี้
แล้วปกติตอนเช้าของคุณลุงเนี่ยลุงคุณลุงทำอะไรบ้าง
เขาก็ไปขายของแต่ตอนนี้ป้าไม่สบายไม่ได้ขายก็แต่ก่อนขายตามสั่ง
อ๋อ
ขายอาหารตามสั่งแล้วใครจะสั่งอะไรบางทีเขามาห้าหกคนเนี่ยนะ
ค่ะ
สั่งคนละอย่างคนละอย่าง ป้ามึนหัวถ้าสั่งอย่างเดียวเนี่ยโอเคแป๊บเดียว
อ่า
ขายหน้าเนี่ยแกแกไม่ไหว พอแกแกก็เจ็ดสิบสองแล้ว ผมไม่ไหว
นี้คุณลุงเปลี่ยนความว่างเปล่า เป็นแรงใจ เริ่มทำงานขายอาหารตามสั่งเพื่อหารายได้มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับบ้านหลังใหม่ของเขา
บอกว่าแบบว่าเราเราไม่ทำก็คือจะไม่มีใครมาแบบช่วยไหมครับ
ไม่ไม่มีไม่มีใครช่วย
อา
ลูกก็เขาก็ไปช่วยภรรยาเขา
อ๋อ
ลูกสี่ห้าคน ไปช่วยภรรยา มาถึงก็พ่อมันนี่มันนี่
อ๋อ
ว่า I know money I'm sorry มาถึงให้ยายบอกเออลูกหลานบางที ลูกชายคนโตตายไปลูกหลานมาหา คิดถึงปู่คิดถึงปู่เขาแนะนำมามาที่นี่ร้องไห้อย่าง
อืม
เพราะเคยเลี้ยงเขามาอะไรมาครับหลานก็หลานก็
แม้ลูกหลานจะไม่หันกลับมามอง แต่ลุงพรเทพยังคงใช้หัวใจที่อบอุ่นสร้างบ้านหลังนี้ให้กับทุกคน
ลุงอะครับมีโอกาสได้กลับไปที่ราชบุรีอย่างเงี้ยครับคุณลุงอยากจะกลับไปไหมหรือว่าอยากจะอยู่ที่นี่ครับ
ไม่กลับแล้วก็บ้านไม่มีเพราะ
อืม
อ๋อ
บ้านเช่าวัดอยู่ที่นะ
อ่า
ที่วัดเฉลิมอ่ะ
เอ่อ ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่พี่จะมาอยู่ที่เนี่ยครับ พี่ทำอะไรมาครับ
เมื่อก่อนพี่เอ่อทำจิวเวลรี่มาสามสิบกว่าปีเนาะ ส่วนช่วงฟองสบู่แตกตัวแล้วเกี่ยวกับมัน จังหวะที่เราเบื่อแล้วอายุเราเยอะเราก็ได้ออกมาออกมามัน มันเหมือนกับว่าเราก็ อยากก็เลยมาไปอยู่บ้านสักพักนึงเรามาเบื่อเบื่อเซ็งๆแล้วก็มาเดินเที่ยวอยู่แถวไอ้ สนามหลวงอะไรประมาณนี้ส่วนมากชนน่ะชอบตอนที่ทำงานอยู่ก็เสาร์อาทิตย์จะมันนั่งเล่นที่สนามหลวงนะเราก็เห็นวิถีพวกพี่น้องชาวไร้บ้านนี่ก็นอนแถวสนามหลวงอะไรประมาณอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยมามันเดินเล่นพักนี้ก็มาเจอ พี่เลี้ยงที่เนี่ยไปไปที่สนามหลวงแล้วไปแจกข้าวด้วยไปเดินกาแฟกันก็ประมาณนี้ เขาก็เลยชักชวนมาอยู่ที่ศูนย์นี้อาอยู่รู้สึกอาอยู่ศูนย์นี้ได้ สิบสิบเอ็ดปีแล้วมาช่วยดูแลศูนย์
โอ้ สิบเอ็ดปี
ดูแลเรื่องภายในศูนย์เรื่องอะไรประมาณนั้นเรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่อง สวัสดิการอะไรเราก็ช่วยเหลือเข้าประมาณเราพี่น้องอย่างนี้ ส่วนมากพี่น้องพี่น้องที่อยู่ในศูนย์นี่ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุเยอะ เหมือนว่าหกสิบถึงแปดสิบเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วัยทำงานก็ มีไม่เท่าไหร่แล้วก็มีเด็กเยาวชนนะประมาณนี้ ศูนย์เรามีทุกประเภทมันมีทั้งผู้ป่วยจิตจิตเวชคนใบ้ผู้พิการอะไรประมาณนี้เราไปดูดูแลกันหมดส่วนมากพี่น้องในบ้านเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามีถามว่าเขามีบ้านกันไหมเขามีกันหมดทุกคนละบ้านนะถามว่าบ้านเขาอยู่แล้วเขามีความสุขไหมถ้าเขาไม่มีความสุขคือเนี่ยเขาก็ต้องออกมาอยู่ส่วนมากพี่น้องก็มาจากไหนมาจาก เอ่อสวนสาธารณะต่างๆส่วนมากมาจาก เอ่อสนามหลวงกันเยอะ มาขออยู่บางทีก็หน่วยงานฝากมามั่งโรงพยาบาล อยากจะเออบอกเนาะใครที่ดูคลิปนี้อยู่เพราะว่าพี่น้องในบ้านอ่ะถ้าเขามีทางเลือกอ่ะเขาไม่อยากมาเป็นพี่น้องในบ้านหรอกเขาไม่อยากมามาเร่ร่อนอะไรประมาณนี้หรอกเขาก็อยากอยู่เออมีชีวิตสบาย ที่สนุกเออแบบยังไงมีที่นอนมีที่กินแบบนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ในเมื่อเขาไม่มีทางเลือก เขาก็ต้องมาอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้บางคนบอก
ตลอดเรื่องราวที่เราได้ฟังมา เบื้องหลังคำว่า คนไร้บ้าน แท้จริงแล้วพวกเขาก็คือคนธรรมดาเหมือนกับพวกเราทุกคน คนที่มีหัวใจ มีความฝัน และมีความหวังไม่ต่างกัน ที่พวกเขาต้องการ ไม่ใช่เพียงอาหารหรือที่นอน แต่คือการยอมรับและสายตาแห่งความเข้าใจจากสังคม เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนล้วนมีคำว่าบ้านที่อยู่ในใจ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีบ้านให้กลับไป